<laughs> เคยย่างไก่แท้
ไปไปไปงานก็เสีย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้กูถือกินไปหอดเทียดเนาะ
เฮ้ย สวัสดีค่ะ
ว่าเทียบ
จ้างวะ จ้างวะ
ว่า
โอ้ สวัสดีนะคะ สวัสดีอีกแล้วพี่น้อง มากับหญิงแม่ค่ะ ได้บัตรประชาชนมาใบหนึ่ง <laughs> จะไป เลือกตั้งนะคะ เลือกตั้งสอทอค่ะทุกคน ข้ามน้ำข้ามทะเลมาแล้ว <laughs> ก็ โอ้ยอยู่น้ำแน่ยายฮ้อนแดด <laughs> ฮ้อนแดดพี่น้อง <laughs> พี่น้องอีกแล้ว
พี่น้องตอนได้กองแรกก็จัดจะได้ให้ใจ
พี่น้องอีกแล้ว เพิ่งมาจ้ะ โอ้ยพี่ไปขนาดได้เดี๋ยวนี้นะ เก็บบรรยากาศ
เขาว่าเว่าเขาว่าหัวอยู่คนเดียวไว้แล้วตี เออมันคนไก่เออคนพอพอเนาะ
ก็เจ้า เออ ก็เจ้าอะสิว่าข่อยเป็นบ้าพี่น้องเลย เสียงเสียงไปก่อนคนไหม เอาซ้ำนี่ล่ะเพิ่นสิจับซ้ำนี่ล่ะ นะหอดหน่วยเลือกตั้งแหละพี่น้องหมดตอนนี้นะ วางสิเนาะ
อืม
อันเดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งรายชื่อเลือกตั้งก่อนค่ะว่ามีชื่อเจ้าของบ่
เออ เออ
<laughs> เดี๋ยวไล่เบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อ ของเขาอยู่บ้านเด็กที่เท่าใดวะ
อ๋อตอนนี้เฮ็ด YouTube ป่ะ
จ้ากดติดตามให้แน่บ่เด้
บ่ได้เข้าเบิ่งของโตเป็นหยังของโตอยู่ว่าเพราะว่า เพราะว่าเลยเบิ่ง YouTube ประจำแหม
นะอุ้ยขอบคุณค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสิฝากกดติดตามในอยเด้อวันนี้
อืม เออบ่เป็นหยังกดติดตามมันบ่เป็นหยัง
รู้ละ จ้า
กดติดตามประจำของ YouTube ที่บ่นะเขาก็กดติดตาม
จ้าขอบคุณหลายๆจ้าอันเดี๋ยวพี่น้องกันเบิ้งเบิ้งซื้อเจ้าของกันเด้อค่ะเด้อพาเป็นประชากรแฝงเนาะ โอเคมีชื่อเราอยู่นะจ๊ะ ใช่หรอเออ <laughs> ขอบคุณค่ะ
สามสิบหกจุดแปดค่ะ
โอ้เป็นคนปกติค่ะพี่น้อง
เฮ็ดโดนนะยัง
เสร็จแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณนะคะฝากเป็นกำลังใจในเด้อค่ะพี่น้องเด้อเป็นคลิปสั้นๆนะคะมา เลือกตั้งสทนะคะเพื่อมาทำหน้าที่ของตัวเองเนาะจ้ะ โอเคค่ะเดี๋ยวฝากเป็นจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเห็นน้ำแน่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะคุณแม่บ๊ายบายหน่อยจ้า
หมดแล้วจะกลับบ้านแล้ว